ก่อนเนี่ยพูดถึงเรื่องของการสร้างดาวเทียมสร้างยานอวกาศอาจจะเป็นเรื่องไกลตัวนะคะแต่ปัจจุบันนี้ไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปค่ะจากข่าวที่ว่าเด็กไทยของเรานะคะสามารถที่จะไปสร้างชื่อเสียงด้วยการคว้าแชมป์โลกในการสร้างดาวเทียมจิ๋วได้สำเร็จนะคะแล้วก็สอดคล้องกับคำพูดคำยืนยันของนักบินอวกาศหญิงคนแรกของไทยค่ะที่บอกว่าปัจจุบันนี้ในเรื่องของการสานฝันของเด็กไทยง่ายขึ้นกว่าเดิมนะคะเพราะว่าเด็กไทยสามารถสร้างนวัตกรรมใหม่ๆผ่านโครงการห้อง STEM LAB ที่มีอยู่กว่า 200 โรงเรียนทั่วประเทศค่ะ
ข่าวเด็กไทยสร้างชื่อด้วยการคว้าแชมป์โลกดาวเทียมจิ๋วถือเป็นการพิสูจน์ฝีมือเด็กไทยว่าไม่แพ้ชาติใดในโลก กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆอีกหลายคน ในการเดินตามความฝันของตนเอง เช่นเดียวกับพิรดาเตชะวิจิตรนักบินอวกาศหญิงไทยคนแรกได้บอกเล่าเรื่องราวความฝันกับการเป็นนักบินอวกาศ เธอเป็นหนึ่งใน 23 คนทั่วโลกที่สามารถขึ้นไปพิชิตอวกาศได้สำเร็จ โดยไม่ละทิ้งความฝันด้วยเหตุผลที่หลายคนอาจมองว่าอวกาศนั้นดูไกลเกินเอื้อม พิรดาบอกว่าการพัฒนานวัตกรรมที่ดีจำเป็นต้องเริ่มต้นตั้งแต่เด็กๆ ซึ่งปัจจุบันเป็นเรื่องดีที่เด็กและเยาวชน สามารถแต่งเติมความฝันของตนเองได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม ผ่านห้องพัฒนานวัตกรรม หรือ STEM LAB ที่สามารถถ่ายทอดความรู้สู่การผลิตชิ้นงานออกมาเป็นนวัตกรรม โดย STEM LAB สามารถสร้างงานได้ตั้งแต่การต่อวงจรพื้นฐาน ไปจนถึงการสร้างดาวเทียมขนาดเล็ก ยิงขึ้นไปสำรวจอวกาศ ซึ่งถือเป็นการสร้างวิศวกรขึ้นมาพัฒนาต่อยอดนวัตกรรมอื่น ๆ ทำให้ประเทศไทยไม่ต้องสูญเสียเงินออกนอกประเทศจำนวนมหาศาล
นวัตกรรมอวกาศเป็นจุดมุ่งหมายที่เราปักเอาไว้สูงสุด คือมันเป็นเรื่องที่มีความท้าทาย มีความน่าสนใจ อย่างตอนนี้ที่เราซื้อ THEOS เนี่ยที่ราคาเป็นหมื่นล้านเนี่ย มันแปลว่าเราอาจจะเหลือแค่ราคาหลักร้อยล้านเลยก็ได้ เพราะว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันนอกจากจะเป็นแบบมันไม่ต้องจ่ายค่าความรู้ให้องค์ความรู้ให้ต่างประเทศละ เราสร้างของเราเอง ถ้าเรามีของเราอันแรกเนี่ย คนที่สามารถทำดาวเทียมนี้ได้เนี่ยก็ไปทำอย่างอื่นได้ด้วยอีกเหมือนกัน กลายเป็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยนอกจากที่ว่าเราจะได้ทั้งดาวเทียมที่มีราคาถูกแล้วเนี่ยเราก็ยังจะได้คนที่สามารถที่จะไปสร้างนวัตกรรมอื่นๆได้เหมือนกันค่ะ
ปัจจุบัน STEM LAB ถูกนำไปติดตั้งในโรงเรียนต่างๆ กว่า 200 แห่งทั่วประเทศ ครอบคลุมโรงเรียนระดับประถม และระดับมัธยมศึกษา โดยสิ่งที่วิศวกรดาวเทียมผู้นี้สังเกตพบคือ พฤติกรรมของเด็กและเยาวชนไทย เริ่มเปลี่ยนแปลงไป จากเดินเรียนรู้วิทยาศาสตร์ แบบสังเกตการณ์กลายมาเป็นการทดลองสร้างนวัตกรรมต่างๆ ออกมาอย่างต่อเนื่อง จนมีโอกาสนำเสนอผลงานทั้งในเวทีระดับประเทศ และในเวทีระดับโลก สอดรับกับพันเอกเศรษฐพงษ์มลิสุวรรณรองประธานกรรมาธิการการสื่อสารโทรคมนาคมและดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมสภาผู้แทนราษฎรที่ระบุว่ากิจการอวกาศเดิมทีดูเป็นเรื่องที่ไกลเกินตัวแต่ปัจจุบันเทคโนโลยีได้เข้ามามีบทบาทต่อชีวิตประจำวันมากขึ้นทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วดังนั้นเมื่อโลกเปลี่ยนเทคโนโลยีเปลี่ยนองค์กรและหน่วยงานต่างๆจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนกระบวนทัพใหม่ เพื่อให้ก้าวทันต่อการเปลี่ยนแปลงทั้งในด้านของนโยบายการเข้าถึงการแข่งขันการตลาดและอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้อง ล่าสุดกรรมาธิการได้แต่งตั้งคณะทำงานขึ้นมาศึกษาความเป็นไปได้ในการจัดตั้งเขตส่งเสริมนวัตกรรมด้านกิจการอวกาศที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานจังหวัดนครราชสีมาเพื่อศึกษาแนวโน้มและผลกระทบที่จะเกิดขึ้นต่อประเทศไทยจากการพัฒนาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารที่เกี่ยวข้องกับกิจการอวกาศรวมทั้งศึกษาเปรียบเทียบนโยบายหลักเกณฑ์และกฎหมายระหว่างประเทศเพื่อนำมากำหนดเป็นนโยบายหลักเกณฑ์และกฎหมายของไทยอย่างเหมาะสมสอดรับกับสถานการณ์ปัจจุบัน ตลอดจนการสร้างให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางของเศรษฐกิจและเทคโนโลยีอวกาศในภูมิภาคพร้อมยืนยันด้วยว่าอวกาศจะไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป อรวรรณ พิยักชาติทีมข่าวการเมืองTNN ช่อง 16 รายงาน